สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Mary เทยฮามาแล้ว สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยพี่น้องคะ วันนี้นะคะก็อยู่บ้านสวนเหมือนเก่าเหมือนเคยนะเอ่อหลังจากที่มาจากงานนอกแล้วก็ทำงานนะสองมือต่อกันนะคะสองวันต่อกันก็คือไลฟ์สดขายของนะคะกับพี่ลุยสองมือต่อกันแบบเบิร์ดมือเลยทั้งสองมือแบบว่าบ่ได้นี่เด้ทำงานรอบบ่ายรอบเย็นคือแบบว่าซ้ำเฮ็ดเบิ่งงานอยู่เบิดมือพี่น้องคะสองมือต่อกันกะ เอ่อ เราก็ยังไม่ได้พักผ่อนก็คือแบบเฮ็ดงานแบบสุดฤทธิ์กันนะคะกับนี่ลุย แต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเมื่อคืนนี่เฮ็ดงานแล้วปุ๊บหลับ คือแบบลงไลฟ์ลงอะไรเสร็จประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มอุ้ยคือเหมือนจะ หลับสนิทพี่น้อง คือหลับปุ๊บ เอ่อหลับ บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่เด้ยังเป็นแบบแม่นาคีอยู่กะ ว่าสิมาอาบน้ำล้างหน้าก็คือนอนเบิ่งโทรศัพท์คราวหนึ่งหลับหลับแล้วบัดนี้ลุยมาปลุกไปกินข้าว อ่าหูเมื่ออยู่แต่ว่าก็นอนต่อนอนต่อสักพักหนึ่งนี่ลุยมาปลุกอะก็เลยได้ลุกไปกินข้าว อยู่มาเอิ้นไปกินข้าวกินเนื้อย่างเมื่อคืนก็ได้ไปกินเนื้อย่างกินเนื้อย่างกลับมาแล้วก็ มานอนอาบน้ำอ่าล้างหน้า ว่าสินอนก็นอนก็ออกไปเก็บของอ่าหม้องกินเนื้อย่างเนื้อหยังแล้วแล้วก็เข้ามานอนสักพักหนึ่งเอ่อนอนได้ประมาณประมาณชั่วโมงนิดๆนี่ล่ะ ก็เพราะว่ามันได้นอนแล้วว่างั้นอันไลฟ์สดแล้วได้นอนแล้ว ตื่นขึ้นมาประมาณตีสองกว่าๆแล้วพี่น้องคะ หิวข้าวบัดนี้ ไปกินข้าวกับม่วงอีกสี่หน่วยห้าหน่วยเลิศบักคักหนึ่งส่วนสิหลับอีกวันตีสี่ ตีสี่นี่ล่ะตีสี่กว่าๆหลับแล้วบัดนี้ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้านี้ เอ่อแปดโมงกว่าเก้าโมงฝนตกเที่ยอื้อกันร้อน ก็เลยทีนี้ตื่นขึ้นมาไปเอาเสื้อผ้าไปเอาของประมาณสิบเอ็ดโมงไปเอาของที่ว่าเราไปงาน ใส่เอ่อชุดใส่อั่นเอ่อชุดใส่ การแสดงชุดใส่บนเวทีพี่น้องคะเอ่อเป็นพวกชุดที่เราเอาไปเอ่อเล่นตลกชุดที่ไปใส่ตอนไปงานทั้งงานเลยเอ่องานอ่าอิหยังเกาะหนองคายแล้วก็งานใส่มื้อไลฟ์สดยังบ่ทันได้ซักพี่น้องคะเอาไปใส่ต่อกันสองสามมื้อบัดนี้แฮ่งฝนตกใส่ห่ำบัดนี้อับเหม็นใส่ถุงพี่น้องคะแฮ่งใส่ถุงมาแฮ่งเหม็นอับเพราะว่ามันเปียกฝน ก็เลยเอาของวันนี้ก็เลยเอ่อตื่นขึ้นมาก็ไปเอาของเอาชุดที่ว่าใส่อั่นเอ่อถ่ายงานเมื่อวานเอาไปไว้เอาไปเก็บไว้แล้วก็ไปเอาชุดเจ้าของที่แบบว่าใส่อ่าการในการแสดงนะคะสองมื้อฝนตกห่ำเอามาซักพี่น้องขาเหม็นอับว่าซั่นเต็มถุงแล้วก็เสื้อผ้าเจ้าของเอ่อ ที่ใส่เพราะว่าไปงานไปงานแล้วเราบ่มีเวลาได้ซักผ้าซักแพรพี่น้องคะก็เลยวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมาก็เลยซักผ้าซักแพรเมี้ยนห้องเก็บห้องเจ้าของนอนนะพี่น้องคะก็คือรีแลกซ์ตัวเองวันนี้อ่าแต่ว่าออกไปหาเด็กๆอ่าไปบ้านพักไปแล้วเพราะว่าไปเบิ่งไปเอาของไปเบิ่งข้าวสอบมาแต่ว่าบ่ได้อาบน้ำพี่น้องคะออกไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดอาบน้ำแล้วมาทำเวียกทำงานมันก็เปื่อยเม็ดเงียดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่านี่ลุยนั่งอ่าไปอ่ามื้อนี้ นั่งไปเอาปลา ปลาอิหยังก็ปลาทองปลาเนี่ยมาปล่อย นะมากลับมาแล้วนะคะแล้วก็ไปซื้อของซื้อของโชว์ให้กับน้องๆนะคะแดนเซอร์มาแล้วแล้วก็เอาปลามาปล่อยแล้วนางออกไปแล้วนางออกไปบ้านพักหาเด็กๆแล้วนะคะ ตอนนี้เมรีกะซักผ้ามาแล้วตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามโมงแล้วบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องคะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย เพราะว่าหลายแรงทั้งเสื้อผ้าเจ้าของใส่แหน่แล้วก็เสื้อผ้าชุดเอ่อไปงานบ้างนะคะ มันก็เลยหลายบ่ทันได้แล้วซักสองรอบแล้วพี่น้องคะ แต่ว่าบัดนี้ ฝนก็รู้ดีดีว่าอั่นเราสิซักผ้าฝนตกตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้องฝนตกตั้งแต่แปดเก้าโมง ตกไล่ๆๆๆกันมาตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดคือจั่งมันรู้ว่าเราซักผ้านี่ล่ะ นะคะตอนนี้ก็รอปั่นปั่นแรงอยู่ย่างสามรอบสี่รอบแล้วปั่นผ้าพี่น้องเมื่อยแรง ซักผ้าบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเดะมัน อั่นเมื่อยอยู่อั่นซักอั่นซักเครื่องก็อย่าพี่น้องแต่ว่ามันหลายเสื้อผ้าเจ้าของนี่ก็หลายแล้วมันบ่ได้ซักเอาเสื้อผ้าอั่นไปใส่งานก็อีก วันนี้ก็เลยได้ซักผ้าพี่น้องคะรีแลกซ์เพราะว่านี่ไม่มีคิวซ้อมก็เลยแบบเออรีแลกซ์นิดนึงแล้วแล้วก็สิออกไปบ้านพักนะคะไปดูว่าเขาทำอะไรเสร็จหรือยังเพราะว่าวันนี้เขาจะอ่าทำเฮ็ดหยัง เอ่อ อุปกรณ์ในการโชว์ก็สิออกไปซอยอ่า น้องๆเฮ็ดอยู่บ้านพักพี่น้องคะแต่ว่าขออั่นซักผ้าซักแพรตากผ้าตากแพรอาบน้ำแล้วก็สิออกไปประมาณไม่น่าจะเกินสี่ห้าโมงเย็นประมาณนี้พี่น้องคะ ท่าผ้าเดะเดี๋ยวนี้นะฝนก็ตกดีแรง นี่ลุยนางเห็นว่านางตื่นแต่เช้าๆพู้นเดะมื้อเช้านี้นางอาจจะไปเบิ่งงัวนางเพราะว่างัวนางมันขึ้นแล้วเพราะว่าต้อมน้อยน่าจะไปอั่น เอ่อไปหว่านข้าวหรือว่าไปไถนาหรือเปล่านี่ลุยก็เลยได้ไปดูไปเบิ่งงัวงัวเพิ่นแฮ่งขึ้นเดะตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว งัวเพิ่นขึ้นงัวเพิ่นอยากเสียสาวงัวเพิ่นจะสมพันธุ์แล้วนะคะเออเพิ่นก็เลยแบบไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังแหน่ นะนางมาอั่นมักงัวแรงนางไปตลอดเลยตื่นขึ้นมานางก็ไปก่อนสินอนนางก็ต้องลงไปเบิ่งงัวนางซะก่อนเด้อนี่ลุย นะคะ บ่หยุดบ่หย่อนเดะนางนั่นก็ได้ สุดยอดโลด เมื่อยมื้อคืนนี่เมื่อยเมื่อยอยู่แต่หั้นเฮ็ดงานแล้วก็ สำบาย เมื่อยตอนอันแบบว่าเอ่อ อันนี้นิดนึงเราก็จะเพลียๆเพราะว่ามันเพลียมาตั้งแต่เราไปงานนอกแล้วเราก็ เอ่อมาไลฟ์สดต่อแบบต่อๆกันมันก็เลยมีความรู้สึกเพลียๆแต่ว่าเราก็ทำไหวไหวอยู่พี่น้องคะเมื่อยอยู่แต่ก็เฮ็ดไหวมันก็บ่ได้ ถึงว่าก็เมื่อยจนแบบว่าเฮ็ดบ่ได้ทำได้นะคะ ก็เฮ็ดไปพี่น้องค่ะก็ทำเพื่อเงินนะพี่น้องค่ะเฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยนะคะก็ได้เงินเฮ็ดหลายก็ได้เงินนะคะเฮ็ดสะสมไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะนะคะเพราะว่าเราก็ เคิ้นว่าหยัง มีเป้าหมายของเรา เมลี่มีเป้าหมายเด้ว่าตอนนี้ว่าเอ่อเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่ออะไรเพื่ออะไร เอ่อแต่กี้ เฮ็ดงานไปก็พอได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำงาน ส่วนหนึ่ง ที่เฮ็ดงานได้ก็จะเก็บ นะคะก็จะแยกส่วนเลยส่วนที่เก็บก็คือแยกส่วนเพราะว่าเราตั้งใจเงินก้อนหนึ่ง มีแนวอ่าต้องจำเป็นที่ต้องใช้ต้องใช้แรงนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่า เอ่อมันเป็นเงินเคิ้นว่าหยัง สำคัญกับเอ่อตัวเจ้าของกับเอ่อทางบ้านแรงเงินก้อนนี้นะคะนั่นแหละวันไหนที่มัน เราเก็บได้เอ่อพอ ในการที่จะใช้ตรงนั้นคือค่ะว่าตอนนี้เมลี่เก็บเก็บตังก้อนจะเก็บตังก้อนหนึ่งยังไม่พอคือเวลาเมลี่อ่าได้ทำงานปุ๊บหรือว่าได้เงินจากงานก้อนหนึ่งหรือว่าเอ่อ ส่วนหนึ่งเมลี่จะเก็บเก็บเข้า เก็บแบ่งเก็บเลย แบ่งเก็บเลยส่วนใช้ก็คือส่วนใช้เอาไว้ใช้แค่นิดหน่อยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเมลี่ก็ เอาเก็บ นะคะเก็บเพราะว่าเราจะ สิมีสิมีแนวใช้ล่ะพี่น้องคะจะเก็บเป็นเงินก้อนนะคะ มันสำคัญกับครอบครัวและก็ตัวเราก็เลยแบบต้องตั้งใจเก็บตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะก็ยังบ่ทันฮอดวันไหนที่มันสำเร็จนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังว่าเก็บเงินก้อนนั้นเพื่ออะไรนะคะพี่น้องคะหั่นล่ะก็ ต้องขอบคุณนิลุยเพราะว่า ถ้าไม่มีนิลุยนะคะเมลี่ก็จะ บ่ฮู้ว่าสิเก็บเงินจากไส นะคะก็ได้เงินได้งานจากนิลุยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะต้องขอบคุณนางหลายๆวันไหนที่มันสำเร็จได้ เอ่อตามความต้องการของเรานะคะเพื่อสิเอาเงินก้อนนั้นไปใช้จ่าย อ่าที่บ้านหรือว่าสิ่งจำเป็นที่ต้องจ่ายตัวนั้นเดี๋ยวเมลี่จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ จะมาเว้าเออมาเว้าให้ฟังนั่นล่ะประมาณนี้พี่น้องคะโอเค นี่แหละนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะเมลี่บอกอ่านิลุยบอกว่าวันนี้มีงานนะดีใจ คือแบบว่าเออเอาโลดนิลุยเอาโลดเดี๋ยวเฮ็ดเองนู่นนี่นั่นบางเทื่อก็อ่ายุ้ยมีถ่ายงานบ่ถ่ายงานแหน่เด้ออ่าคือจั่งอย่างเมลี่อยากได้อั่นเอ่อสิซื้อรองเท้าใหม่หรือว่าซื้อเครื่องประดับนู่นนี่นั่นซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังเมลี่ก็จะถามว่านิลุยมีงานไหมวันนี้เออสิเอาเงินถ่ายงานตรงกับนิลุยตรงนั้นก็สิเอามาซื้อของซื้อหยังแล้วก็เหมือนเวลาอ่าเวลาเราได้งานเข้าเราเข้าเราเป็นเงินเป็นก้อนเราก็จะเก็บส่วนนั้นแล้วก็หรือว่ามีเงินเป็นแบบเออสี่ซาห้าพันแหน่เราก็จะแบ่งสามพันสองพันเก็บแล้วก็เอาไว้ใช้ส่วนหนึ่งประมาณนี้พี่น้องคะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนฝากเป็นกำลังใจให้กับเมรี่เทฮามาแล้วด้วยนะคะฝากดันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ลงอั่น YouTube ปานใดก็เพราะออกงานนอกนะคะแล้วก็มันบ่ได้ถ่ายมันออกงานนอกไปมันก็นู่นนี่นั่นมันเมื่อยนะคือเราก็บ่ได้เฮ็ดประจำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะก็จะลงคลิปบ่อยๆแล้วนะคะโอเคพี่น้องคะไปแล้วสวัสดีค่ะ